สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Ham Thachaphol เช่นเคยนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่วงของคดีที่อยากเล่านะครับ ในช่วงที่พี่แฮมอัดนี้ต้องบอกว่าพี่แฮมเพิ่งไปแอบเที่ยวมาครับ เพราะว่ามันมีวันหยุดยาวสามวัน แล้วก็ก่อนหน้านี้พี่แฮมก็ค่อนข้างที่จะทำงานหนักมากๆครับ งานเครียดมากๆเลย ก็เลยถือโอกาสเนี่ยออกไปเที่ยวสักหน่อย เอาจังหวัดที่มันอยู่ใกล้ๆกรุงเทพมหานครครับ ก็เหมือนไปเปลี่ยนที่นอนแหละ และจังหวัดที่พี่แฮมเลือกเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นจังหวัดที่พี่แฮมเพิ่งเคยไปครั้งแรกในลักษณะไปท่องเที่ยวนะครับ คือปกติก็จะผ่านจังหวัดนี้อยู่แหละ แต่ว่ายังไม่เคยไปนอนค้าง ยังไม่เคยไปเที่ยวจริงๆจังๆ จังหวัดนั้นก็คือจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองครับ พอพูดถึงจังหวัดอยุธยาพี่แฮมเรียกสั้นๆแล้วกันเนาะ พอพูดถึงอยุธยาเนี่ยเพื่อนๆนึกถึงอะไรกันครับ หลายๆคนก็อาจจะนึกถึงวัดวาอารามเนาะ ซึ่งพี่แฮมไปมาเนี่ยสวยมากๆครับ สวยแบบขนลุกเลย แล้วก็คิดว่าโอ้โห อยู่มา สี่สิบ ปีทำไมเพิ่งจะมาเนี่ย เดี๋ยวยังไงหาโอกาสไปเที่ยววัดอื่นๆอีกแน่นอน แต่ว่าวัดเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะเป็นอันดับรองๆลงมานะครับสำหรับพี่แฮม เพราะว่าสิ่งแรกๆเลยที่พี่แฮมนึกถึงก็คือกุ้งแม่น้ำครับ <laughs> สายกินนะครับ รู้สึกว่าโอ้โห ไปถึงอยุธยาเนี่ยยังไงก็ต้องไปลองกุ้งแม่น้ำสักหน่อย ซึ่งก็ไปลองมาจริงๆครับ และอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่าขึ้นชื่อในอยุธยาเหมือนกันที่ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ แต่ว่าไปสายขนมหวาน นั่นก็คือโรตีสายไหมครับ เพื่อนพี่แฮมคนหนึ่งเนี่ยเขา recommend นะ หรือว่าเขาบอกพี่แฮมมาเลยว่ายังไงเนี่ยไปอยุธยาแฮมแกต้องไปลองกินร้านนี้ให้ได้ นั่นก็คือโรตีสายไหมแม่ป้อมนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าโรตีสายไหมร้านนี้มีรางวัลมิชลินไกด์เนี่ยมารับประกันเลยทีเดียว แต่พอพี่แฮมไปหาข้อมูลมาเนี่ยไปอ่านในอินเทอร์เน็ตมาเนี่ยก็จะพบว่าไม่ใช่ว่าจะได้กินกันง่ายๆครับ ต้องมีไปต่อคิวบางทีไปแล้วก็หมดอีก มันมีร้านแบบที่เป็น original นะของคุณแม่แล้วก็จะมีร้านลูกอีก พี่แฮมก็รู้สึกว่าโอ้ทำไมมันยุ่งยากจังเลยนะครับ เพราะว่าเราไปเที่ยวเราก็ไม่อยากที่จะไปต่อคิวไปอะไรอย่างนี้ ดังนั้นพอพี่แฮมกลับมาจากอยุธยาครับ กลับมาถึงกรุงเทพเนี่ยปรากฏว่าก็ไม่ได้ไปต่อคิวเนาะ เพราะรู้สึกว่าเออเราก็อยากจะ save เวลาเอาไปเที่ยวหรือเอาไปพักผ่อนมากกว่าดีกว่าไปต่อคิว ก็เลยมาเปิดใน Shopee ครับเพื่อนๆ แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วย เพราะว่าใน Shopee เนี่ยมีโรตีสายไหมแม่ป้อมเสิร์ฟไปถึงบ้านเลยครับ ล่าสุดพี่แฮมก็เลยสั่งมารับประทานเนาะแล้วพอเอามาอุ่นสักหน่อยครับ รับประทานก็อร่อยเหมือนกันครับ ก็รู้สึกว่าเออมันดีเลยทีเดียว ประหยัดเวลาไปได้เยอะ ยังไงเดี๋ยวพี่แฮมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ เพื่อนๆที่สนใจอยากจะเพิ่มความหวานในชีวิตเนาะเพิ่มน้ำตาลในชีวิตเนี่ยก็สามารถที่จะกดสั่งได้นะครับ เดี๋ยวพี่แฮมแปะไว้ให้รับรองว่าอร่อยถูกใจเลยทีเดียว และสำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่มีความแปลกเนาะเพราะว่าพี่แฮมอยากจะเล่าเป็นเรื่องราวให้เพื่อนๆเนี่ยคิดแล้วก็ค่อยๆเสาะหาความจริงไปเรื่อยๆ และต้องบอกเลยว่าตอนจบเนี่ยมันก็มีความคาดไม่ถึงอยู่พอสมควร ดังนั้นก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยฟังคลิปนี้จนจบนะครับ แต่ก่อนที่จะไปฟังกันก็ต้องพูดเหมือนเดิมทุกครั้งว่าผมไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภทครับ ทุกเรื่องที่นำมาเล่าเนี่ยอยากให้ฟังไว้เป็นแนวทางในการป้องกันตัวเอง แล้วมาถอดบทเรียนจากอดีตที่มันเลวร้ายไม่ให้เกิดกับเรา แล้วก็คนที่เรารักครับ น้องๆอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเนี่ยตอนนี้พี่แฮมคิดว่าฟังได้ครับ แล้วก็อยากให้ฟังด้วยไปคิดตามครับ ไปลองดูเพราะว่าในเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันก็จะมีบทเรียนอะไรหลายๆอย่างเลยเนาะที่ช่วยสอนเราได้ และพี่แฮมเชื่อเลยว่าเมื่อน้องๆเนี่ยฟังจบแล้วนำกลับไปคิดต่อยอดครับ มันจะกลายเป็นเกราะป้องกันตัวชั้นดีให้กับน้องๆเลยเนาะ เอาล่ะถ้าเกิดพร้อมกันแล้วมาฟังเรื่องราวในวันนี้กันเลยดีกว่าครับ เรื่องราวนี้ครับเราต้องไปกันที่เมืองที่ชื่อว่าบาดาโฮสประเทศสเปนครับ โดยต้องกลับไปช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด และบุคคลต้นเรื่องของเราเนี่ยก็เป็นเด็กหนุ่มวัย ยี่สิบเอ็ด ปีที่ชื่อว่าพาโบเซียล่าโมเรโนครับ พาโบเนี่ยเป็นเด็กหนุ่มหน้าตาดีครับ เป็นเด็กหนุ่มนักศึกษาที่กำลังศึกษาในคณะวิทยาศาสตร์เอกคณิตศาสตร์ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในท้องถิ่นของเขานั่นแหละ ตอนนั้นเนี่ยพาโบเขาก็อาศัยอยู่กับน้องชายฝาแฝดอีกคนนึง โดยทั้งคู่เนี่ยก็อาศัยอยู่ในหอพักของมหาวิทยาลัยครับ ก็เรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยเดียวกัน ก็เลยมาอยู่ในหอพักของมหาวิทยาลัย ซึ่งทำให้ทั้งคู่เนี่ยก็สามารถที่จะเดินทางไปเรียนที่มหาวิทยาลัยได้อย่างง่ายดาย จากข้อมูลเนี่ยบอกว่าพวกเขาสามารถใช้เวลาในการเดินไปเรียนเนี่ยแค่สองนาทีครับ โอ้โห ยอดเยี่ยมมากๆ แล้วก็ไม่ได้มีประวัติอะไรมากมายไปมากกว่านี้ครับ ที่ถูกบันทึกไว้เกี่ยวกับพาโบ นอกจากปากคำของครอบครัว โดยทุกคนเลยเนาะในครอบครัวเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าพาโบเนี่ยคือเด็กที่โดดเด่นด้านความขยันขันแข็งครับ ตลอดเวลาเนี่ยนับตั้งแต่เขาเป็นเด็กเลย จนเขาโตขึ้นมาเนี่ยเขาแทบไม่เคยสร้างปัญหาปวดหัวให้กับคุณพ่อคุณแม่เลย เขาก็ดำเนินชีวิตของตัวเองอย่างนี้มาอย่างดีครับ จนกระทั่งในคืนคืนหนึ่ง คืนวันนั้นคือคืนวันที่สองธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด คืนนั้นเนี่ยพาโบเขาออกไปแฮงเอาท์อะครับ ก็เด็กวัยรุ่นใช่ไหม ออกไปดื่มสังสรรค์กับกลุ่มเพื่อนๆของเขา โดยเขาก็ดื่มกันอย่างสนุกสนานครับ แล้วก็มีความสุขเมาท์มอยอะไรกันตามภาษาเพื่อนระดับมหาวิทยาลัย ก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะปิดท้ายค่ำคืนนั้นด้วยการแบบเฮฮากันที่บาร์แห่งหนึ่งของถนนซูบารัน ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางเมือง ตอนนั้นเนี่ยพาโบกับเพื่อนๆก็พูดคุยครับอยู่ที่บาร์แห่งนี้คือมันก็เป็นสไตล์ของเด็กวัยรุ่นเนาะพี่แฮมก็ไม่แน่ใจว่าเด็กวัยรุ่นไทยปัจจุบันนี้ต้องใช้คำว่าวัยรุ่นเพราะว่าเราเนี่ยอยู่ห่างจากวัยรุ่นมานานแล้วพอเวลาไปเที่ยวกลางคืนเนี่ยครับมันก็จะมีการเปลี่ยนร้านไปเรื่อยๆใช่ไหมบางทีจะไม่ได้อยู่ที่ร้านเดียวก็ดื่มร้านนี้ทีไปต่อร้านนั้นที่สเปนก็เหมือนกันครับพาโบก็เป็นแบบนั้นเลยก็ดื่มไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาบาร์แห่งนี้แหละและบาร์แห่งนี้เป็นบาร์แห่งสุดท้ายครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยดื่มสังสรรค์กันจนเวลาเนี่ยมันล่วงเลยประมาณตีสองแล้วตอนนั้นเนี่ยพาโบก็มาคิดเนาะว่าเฮ้ยมันดึกแล้วแหละเขาก็เลยตัดสินใจที่จะขอตัวกลับที่พักก่อนครับแต่ต้องบอกว่าในคืนนั้นพาโบนี่เขาแบบดื่มเยอะมากครับดื่มแบบเยอะจัดๆเลยนั่นทำให้ตัวเขาเนี่ยก็มีอาการแบบมึนเมาเยอะมากๆเช่นเดียวกันนั่นทำให้จังหวะที่พาโบเนี่ยเขากำลังเหมือนเดินลุกขึ้นมาเนาะจากเก้าอี้แล้วก็กำลังจะเดินออกจากบาร์เนี่ยตัวเขาดันไปชนกับเด็กหนุ่มคนหนึ่งครับจนทำให้โทรศัพท์มือถือของเด็กหนุ่มคนนั้นเนี่ยพังไปเลยเนาะไม่รู้ไปชนกันยังไง อย่างไรก็ตามครับเหล่าเพื่อนๆแล้วก็พยานในคืนนั้นเนี่ยก็ต่างยืนยันว่าพาโบกับเด็กหนุ่มคนนั้นก็แบบเหมือนตกลงกันได้เนาะเคลียร์กันได้พูดคุยกันดีๆไม่ได้มีท่าทางที่จะมีปัญหาหรือว่ามีเรื่องราวอะไรกันแถมตัวพาโบเองเนี่ยก็ยังขอโทษขอโพยครับพร้อมทั้งสัญญาว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะจ่ายค่าซ่อมมือถือทั้งหมดให้หรือเขาเนี่ยเสนอแม้กระทั่งว่าถ้าเกิดซ่อมไม่ได้เนี่ยเขายินดีที่จะซื้อโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่ให้กับเด็กหนุ่มคนนั้นเลยทีเดียว และด้วยเหตุนี้ครับนั่นทำให้พาโบกับเด็กหนุ่มคนดังกล่าวเนี่ยก็เลยมีการเหมือนแลกเบอร์โทรศัพท์เปลี่ยนกันไว้ใช่ไหมครับเพราะว่าจะได้มีการอัปเดตว่าเออเนี่ยไปซ่อมมาแล้วค่าซ่อมเท่าไหร่หรือว่าซ่อมไม่ได้เดี๋ยวจะต้องจ่ายกันยังไงเคลียร์กันยังไงก็แลกเบอร์กันไว้ครับหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่พาโบไปชนกับเด็กหนุ่มคนนั้นเนาะเขาก็ค่อยๆเดินออกจากบาร์ไปพร้อมกับเพื่อนของเขาอีกคนนึงซึ่งเพื่อนคนนี้ก็อาสาที่จะไปส่งพาโบครับเพราะว่าดูทรงแล้วเนี่ยพาโบมันแบบเมาจัดเลยครับเมาหนักมากๆดูแล้วเขาก็เป็นห่วงครับกลัวว่าเพื่อนเนี่ยจะไม่ถึงบ้าน อย่างไรก็ตามหลังจากที่ออกมาหน้าบาร์แล้วเนี่ยพาโบก็เลยบอกเพื่อนคนนี้ครับบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องมาส่งดีกว่าเขาเกรงใจครับเพราะว่าตอนนี้มันก็ตีสองเข้าไปแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเขาจะเรียกรถแท็กซี่เนี่ยกลับบ้านเองไปเลยจะได้ไม่ต้องลำบาก พอพูดอย่างนี้ครับเพื่อนเขาก็เลยแบบไม่ได้ขัดใจเนาะก็รอจนพาโบเนี่ยเรียกรถแท็กซี่ครับก็โบกรถแท็กซี่คันนึงพอโบกได้เนี่ยพาโบก็ขึ้นรถแท็กซี่ไปเขาก็แยกย้ายกลับบ้าน แต่ใครจะไปคิดครับ ว่านั่นคือครั้งสุดท้ายที่เพื่อนคนนี้จะได้เห็นพาโบในสภาพที่ยังมีชีวิตอยู่ ในเช้าวันรุ่งขึ้นครับตามแผนเนี่ยวันนั้นพาโบกับน้องชายฝาแฝดที่อาศัยอยู่ในหอพักด้วยกันเนี่ยก็ต้องเหมือนเดินทางกลับไปหาคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านเกิดครับก็เรียกว่านัดกันไว้แหละแต่ปรากฏว่าเช้าวันนั้นเนี่ยพอน้องชายฝาแฝดของพาโบตื่นขึ้นมาก็อ้าวทำไมพี่ชายยังไม่กลับมาที่ห้องเนาะพอไม่เห็นพี่ชายครับว่าแล้วเขาก็เลยเป็นไงครับโทรศัพท์ไปหาใช่ไหมก็ง่ายๆ common sense เลยครับไม่เห็นพี่ชายก็โทรไปหาปรากฏว่าพาโบเนี่ยเขาไม่รับสายครับน้องชายเนี่ยก็โทรไปอีกทีเนาะแต่โทรไปกี่ทีกี่ทีเนี่ยมันก็ไม่มีคนรับสายสักทีทำให้ตอนนั้นเนี่ยน้องชายฝาแฝดของพาโบเนี่ยเขารู้เลยครับว่ามันน่าจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับพี่ชายของเขา น้องชายฝาแฝดคนนี้ก็เลยรีบติดต่อไปยังน้องชายอีกคนหนึ่งครับคือเขามีน้องอีกคนหนึ่งด้วยเพื่อช่วยกันออกมาตามหาพี่ชายอย่างพาโบ อย่างไรก็ตามไม่ว่าพวกเขาจะเดินทางไปยังจุดไหนจุดที่คาดว่าพาโบเนี่ยน่าจะไป แต่ว่ามันกลับไม่มีร่องรอยอะไรเลยของพาโบแม้แต่น้อย สุดท้ายครับพวกเขาก็เลยกลับมาพยายามโทรศัพท์หาพาโบอีกครั้งหนึ่งโทรแล้วโทรเล่า จนกระทั่ง มีคนรับสายครับเพื่อนๆเพียงแต่เสียงของปลายสายนั่นน่ะ มันไม่ใช่เสียงของพาโบแต่มันกลับเป็นเสียงของผู้ชายสูงวัยคนหนึ่งซึ่งต่อมาเนี่ยก็ทราบว่าชายคนนี้เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่เกษียณอายุไปแล้วโดยชายคนดังกล่าวครับเขาได้บอกว่าเขาเนี่ยไปพบโทรศัพท์เครื่องนี้ตกอยู่แถวแถวริมฝั่งแม่น้ำกวาเดียนาครับซึ่งในจุดที่พบโทรศัพท์เนี่ยมันตั้งห่างจากหอพักพาโบเนี่ยออกไปราวๆเจ็ดกิโลเท่านั้นเองชายคนดังกล่าวเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยในตอนที่ประมาณแบบสองทุ่มครึ่งนะของวันที่สามธันวาคมเนี่ยตอนนั้นเขาก็ออกมาเดินเล่นครับพร้อมกับสุนัขคู่ใจตัวหนึ่งอารมณ์เหมือนเดินทอดน่องหลังรับประทานอาหารเย็นและเขาก็เดินเรื่อยๆจากบ้านเนี่ยจนกระทั่งมาถึงริมแถวแม่น้ำแห่งนี้แต่แล้วเนี่ยจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงเหมือนโทรศัพท์เนี่ยดังขึ้นซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเขาก็คิดว่าโหสงสัยจะมีใครบางคนเนี่ยอยู่แถวนั้นพอดีใช่ไหมแล้วก็อาจจะมีคนโทรมาหาพอดี อย่างไรก็ตามหลังจากที่เสียงโทรศัพท์นั้นเนี่ยมันดังขึ้นแล้วมันก็เงียบลงสักพักหนึ่งเนี่ยก็มีเสียงเรียกสายเนี่ยเสียงเดิมเลยนะดังขึ้นมาอีก ในตอนนั้นเองครับผู้ชายคนนี้เขาก็เลยเริ่มมองหานะว่าเฮ้ยแหล่งที่มาของเสียงอยู่ตรงไหน และแล้วเขาก็ไปสังเกตเห็นไฟครับมันเป็นไฟจากโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันสว่างขึ้นมาชายคนนี้ก็เลยรีบวิ่งไปรับสายนั่นเองซึ่งเรื่องราวมันก็สอดคล้องกับสิ่งที่น้องชายของพาโบเนี่ยได้เล่าออกมาเช่นเดียวกัน น้องชายของพาโบเนี่ยเขาได้เล่าให้ฟังภายหลังครับว่าทันทีที่มีคนรับสายเนี่ยปลายสายได้พูดออกมาทันทีว่า ผมเจอโทรศัพท์เครื่องนี้แล้ว ผมคิดว่าคุณเนี่ยทำมันตกอยู่นะ โดยลักษณะคำพูดของชายคนที่เก็บมือถือได้เนี่ย ก็เหมือนกับคนที่คิดว่าโทรศัพท์นี้ถูกใครบางคนทำหล่นเอาไว้จริงๆครับ ไม่ได้มีความแบบต้องสงสัยหรือไม่ได้มีพิรุธอะไรเลย ตอนที่ชายสูงวัยคนนี้พบโทรศัพท์เนี่ย เขายังบอกอีกนะว่า หลังจากที่เขาพูดคุยกับน้องชายของพาโบจบแล้วเนี่ย เขารับรู้ได้ถึงความกังวลใจของอีกฝ่ายทันที เขารู้ว่านี่คือโทรศัพท์ของพี่ชายของเขา ซึ่งคาดว่าน่าจะกำลังหายตัวไปครับ ชายสูงวัยคนนี้ก็เลยพยายามที่จะเดินไปทั่วๆเลยนะ เพื่อดูว่าเฮ้ยเนี่ยโทรศัพท์ตกอยู่แถวนี้ และแถวๆนั้นล่ะ มีคนที่แบบอาจจะล้มอยู่ประสบอุบัติเหตุอยู่หรือเป็นอะไรอยู่หรือเปล่า ก็เดินจนทั่วเลยครับ ช่วยกันหาเดินไปยังบริเวณจุดต่างๆบริเวณนั้น ปรากฏว่าผู้ชายที่พบโทรศัพท์มือถือคนนั้นนะครับ เขาก็ไม่เจออะไรเลย นอกจากโทรศัพท์นั่นแหละที่มันตกอยู่ สุดท้ายในเมื่อเป็นเช่นนี้ ชายสูงวัยคนนี้ก็เลยบอกเบอร์โทรศัพท์กับน้องชายของพาโบครับ เป็นเบอร์ของเขาเองเนาะ พร้อมกับแจ้งที่อยู่ให้น้องชายของพาโบเนี่ยเดินทางมายังจุดที่เขาพบโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ทันทีครับ เรื่องราวการหายตัวไปของพาโบเนี่ยได้ถูกนำไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในเวลาต่อมา เพื่อให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยช่วยกันส่งกำลังในการออกตามหาครับ แล้วก็สืบค้นร่องรอยต่างๆของพาโบ โทรศัพท์ของพาโบที่พบเนี่ยต้องบอกว่ามีการโทรเข้ามาเป็น missed call นะครับมากกว่า ยี่สิบ สาย และมันก็อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างที่จะเปรอะเปื้อนมากๆ ที่สำคัญเนี่ยมันไม่ได้มีแค่คราบดินครับเพื่อนๆ แต่มันยังมีคราบเลือดครับติดอยู่ที่โทรศัพท์ด้วย เอาจริงๆสิ่งนี้มันเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็มีความเป็นไปได้สูงมากที่พาโบเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของโทรศัพท์มือถือ อาจจะได้รับบาดเจ็บนั่นเอง ตอนนี้ครับทั้งเหล่าญาติญาติทั้งกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งเพื่อนๆเนี่ยช่วยกันระดมคนครับออกมาตามหาตัวพาโบกันจ้าละวันเลยเนาะทั้งในบริเวณในจุดที่พบโทรศัพท์มือถือแล้วก็จุดต่างๆ พวกเขามีการปูพรมครับตามหาเฉพาะริมแม่น้ำตรงนั้นเนี่ยใช้เวลากว่าสองชั่วโมง แต่สุดท้ายเนี่ยมันแปลกมากๆเลยเนาะเพราะว่ามันกลับไม่พบร่องรอยอะไรเลยที่เกี่ยวกับพาโบแม้แต่น้อย ในเช้าวันรุ่งขึ้นครับทางครอบครัวของพาโบได้มีการเผยแพร่รูปถ่ายของเขาครับลงบนโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆรวมถึงมีการปริ้นโปสเตอร์ใบปลิวเนี่ยมาแจกจ่ายไปทั่วเมืองบาดาโฮสเลยทีเดียว ขณะเดียวกันครับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการออกประกาศเนาะขอความร่วมมือกับภาคประชาชนเนี่ยในกรณีที่หากมีใครพบเบาะแส หรือสามารถให้ข้อมูลเกี่ยวกับคดีนี้ ก็ช่วยติดต่อเข้ามาครับ ให้ขอความร่วมมือให้ทุกคนเนี่ยเป็นหูเป็นตาให้กับคดีนี้ให้มากที่สุด มีการตั้งข้อสมมุติฐานต่างๆไว้ด้วยครับเพื่อนๆว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกับพาโบเนาะก็มีออกมามากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นการหนีออกจากบ้านโดยสมัครใจหรือเปล่า การหลบหนีด้วยเหตุผลบางประการหรือเปล่า หรือว่าเขาอาจจะถูกปล้น รวมไปถึงกรณี worst case scenario หรือว่ากรณีที่ร้ายแรงที่สุด นั่นก็คือพาโบอาจจะถูกฆาตกรรมนะครับ โดยเจ้าหน้าที่สืบสวนของคดีเนี่ยก็ไม่ได้มีการแบบตัดทอนสมมุติฐานใดๆออกเลยครับ ก็เรียกว่าเอาทุกความเป็นไปได้เนี่ยมานั่งคิดวิเคราะห์กันก่อน เพราะสำหรับพวกเขาแล้วทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปได้เสมอ สิ่งที่สำคัญตอนนี้ก็คือการค้นหาข้อมูลครับ ต้องให้ได้ข้อมูลมาเยอะที่สุด เพื่อนำมาวิเคราะห์อย่างละเอียดถี่ถ้วน ในตอนนั้นเนี่ยนอกจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเหล่าญาติแล้วก็เพื่อนเนี่ยก็ได้มีอาสาสมัครอีกหลายคนเลยครับ ร่วมแรงร่วมใจกันค้นหาตัวพาโบ โดยในช่วง สาม วันแรกเนี่ยทุกฝ่ายมุ่งเน้นไปที่การค้นหาบริเวณแม่น้ำกวาเดียนาก่อนนะครับ ซึ่งมันเป็นจุดที่พบโทรศัพท์มือถือที่ตกอยู่ โดยมีการขยายรัศมีครับเพื่อนๆ กว้างออกไปเรื่อยๆ แล้วก็ยังมีการใช้เฮลิคอปเตอร์นะ ใช้โดรนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ อย่างไรก็ตามเนี่ยผลลัพธ์มันก็ยังเหมือนเดิมครับเพื่อนๆ นั่นก็คือไร้ร่องรอยของพาโบนั่นเอง พอเป็นแบบนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจกับอาสาสมัครก็เลยเบนเข็มครับ เปลี่ยนเป้าหมายละ ไปหาแถวริมแม่น้ำมาสามวันเต็มเนี่ย หายังไงก็หาไม่เจอ ไปช่วยกันค้นหาแถวแถวบริเวณใกล้เคียงกับหอพักมหาวิทยาลัยดีกว่า ไม่เพียงเท่านั้นครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจยังไปขอตรวจสอบกล้องวงจรปิดเนาะที่มันติดตั้งเอาไว้ตามจุดต่างๆ ตามเมืองด้วย เอามาตรวจดูหมดเลยครับ มาดูว่าในคืนที่พาโบไปสังสรรค์กับเพื่อนๆที่บาร์เนี่ย พอเสร็จแล้วเขาออกไปยังไง ออกไปกับใครหรือเปล่า ซึ่งภาพในกล้องวงจรปิดครับ ก็สามารถจับเอาไว้ได้ว่าพาโบเนี่ยมันมีอยู่จุดหนึ่งเนาะที่เขาเดินไปตามถนนตามลำพัง ซึ่งจากภาพในกล้องวงจรปิดครับ ก็แสดงให้เห็นภาพของพาโบในคืนวันนั้นจริงๆ โดยภาพที่จับเอาไว้ได้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของพาโบเนี่ยเดินบนถนนด้วยสภาพที่แบบมึนเมามากๆครับ เขาดูงุนงงสับสน แถมยังมีการเดินสะดุดล้มหลายต่อหลายครั้ง ซึ่งจุดนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาเชื่อครับ ว่ามันน่าจะเป็นที่มาของคราบเลือดนั่นเอง จำคราบเลือดบนโทรศัพท์มือถือได้ใช่ไหม เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเชื่อว่ามันเกิดจากแผลจากการหกล้มครับ วันเวลาก็ผ่านไปแบบนั้นจนกระทั่งวันที่ หก ธันวาคม ซึ่งมันก็คือ สี่ วันแล้วนะครับ นับจากที่พาโบเนี่ยหายตัวไป ทีมค้นหาได้กระจายกำลังกันค้นหาไปยังจุดอื่นๆครับมีการไปสำรวจย่านต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นลอสโคโลไลเนสแล้วก็ป้อมซานเชสโทบอลด้วยนะครับเหตุผลก็เพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยได้มีการตรวจสอบพบสัญญาณมือถือของพาโบในคืนนั้นและพบว่าพาโบเนี่ยได้เดินทางไปยังสองจุดนี้ก่อนที่สุดท้ายเนี่ยมันจะมาจบลงที่บริเวณแม่น้ำกัวเดียนาตามที่มีคนพบโทรศัพท์มือถือของเขานั่นเอง มีการออกไปสอบถามเหล่าคนขับแท็กซี่ด้วยครับในพื้นที่แบบหลายร้อยคนเลยเนาะแต่สุดท้ายเนี่ยมันกลับไม่มีแม้แต่คนเดียวเลยครับที่แสดงตนว่าเขาคือคนขับรถแท็กซี่ที่รับพาพาโบขึ้นรถไปในคืนนั้น หลังจากพยายามกันอยู่หลายวันครับแต่ต้องบอกว่าหลักฐานเอ่ยร่องรอยเอ่ยข้อมูลเอ่ยเนี่ยมันน้อยมากๆน้อยจนเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยใช้คำว่าน้อยอย่างผิดวิสัยเลยทีเดียวเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยกลับมาวิเคราะห์ครับเอาข้อมูลที่ได้ข่าวสารที่ได้หลักฐานที่ได้ตั้งแต่วันแรกเนี่ยกลับมากางบนโต๊ะเนาะแล้วก็มาคิดใหม่หมดเลยลองตั้งข้อสมมุติฐานกันใหม่ที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้โดยพวกเขาเนี่ยวางสมมติฐานออกมาเป็นสองแนวทางครับแนวทางแรกเลยเนี่ยเขาเชื่อว่าพาโบน่าจะถูกใครบางคน ฆาตกรรมไปแล้วครับและคนที่ลงมือสังหารเนี่ยน่าจะมีความเป็นมืออาชีพสามารถซ่อนศพได้โดยไร้ร่องรอยโดยเหตุผลที่สนับสนุนข้อสมมติฐานนี้ก็คือมันไม่มีร่องรอยครับไม่มีร่องรอยของพาโบเลยแม้แต่น้อยเสมือนว่ามนุษย์เนี่ยกระทำขึ้นมาไม่มีใครเห็นเขาเลยนับตั้งแต่วันที่เขาออกจากบาร์มันเสมือนพาโบเนี่ยหายไปในอากาศครับแล้วก็จะมีมือถือที่เปื้อนเลือดเท่านั้นเองที่มันตกอยู่นี่คือแนวทางแรกนะครับส่วนอีกแนวทางหนึ่งหรืออีกหนึ่งข้อสมมติฐานที่เจ้าหน้าที่ตำรวจมองว่าเป็นไปได้เหมือนกันและยังตัดทิ้งไม่ได้นั่นก็คือ อุบัติเหตุครับมันเป็นไปได้ว่าพาโบเนี่ยอาจจะประสบอุบัติเหตุเขาอาจจะพลัดตกลงไปในแม่น้ำและด้วยวิธีการใดวิธีการหนึ่งหรือว่าความบังเอิญอย่างไรก็ตามเนี่ยทำให้โทรศัพท์ของพาโบเนี่ยดันไม่ได้ตกลงไปในน้ำด้วยครับแต่มันกลับกระเด็นแล้วก็ไปถูกพบแถวแถวริมแม่น้ำกัวเดียวนาแทน และหากจำกันได้นี่คืนนั้นเนี่ยพาโบเป็นไงดื่มแอลกอฮอล์แบบหนักมากๆใช่ไหมครับเมาจนแทบจะเดินไม่ได้ดังนั้นมันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะว่าเขาอาจจะล้มลงตกแม่น้ำโดยไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมครับอาจจะลงจากรถแท็กซี่ด้วยสาเหตุใดก็ไม่รู้แล้วก็มาเดินริมแม่น้ำแล้วก็ตกลงไปจนอาจจะถูกกระแสน้ำเนี่ยพัดจมลงไปก็เป็นไปได้ ตำรวจก็มานั่งคิดนะว่าเอาจริงๆทั้งสองสมมุติฐานเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ทั้งคู่เลยแต่ในเมื่อแนวทางแรกที่เป็นการถูกฆาตกรรมเนี่ยมันไม่มีหลักฐานครับหรือว่าไม่มีอะไรที่ชี้โยงไปที่การฆาตกรรมดังนั้นเขาก็เลยเริ่มต้นจากการสืบสวนในสมมุติฐานที่สองก่อนนั่นก็คืออุบัติเหตุครับและอุบัติเหตุที่พอจะคิดออกเลยในกรณีของพาโบก็คือเขาอาจจะพลัดตกลงไปในแม่น้ำกัวเดียนานั่นเอง ดังนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยเริ่มส่งกำลังเนี่ยออกไปค้นหากันที่แม่น้ำกัวเดียนาครับโดยรอบนี้มีทั้งสุนัขดมกลิ่นและก็ทีมประดาน้ำเนี่ยลงไปงมในแม่น้ำกัวเดียนาเลยทีเดียวเพื่อตรวจสอบว่าสมมุติฐานเรื่องอุบัติเหตุเนี่ยมันจะเป็นจริงหรือไม่ หลังจากที่มีการค้นหากันยาวนานจนถึงเช้าวันที่สิบเจ็ดธันวาคมจู่ๆสุนัขดมกลิ่นตัวหนึ่งซึ่งตอนนั้นเนี่ยน้องเขากำลังอยู่บนเรือสำรวจเนาะก็คือออกเรือไปแล้วก็เอาสุนัขขึ้นไปบนเรือด้วยสุนัขตัวเนี้ยได้ส่งอาการอะไรแปลกๆออกมา และในจุดนั้นครับมันอยู่บนแม่น้ำกัวเดียนานะอยู่ในผืนน้ำนี่แหละซึ่งมันห่างจากฝั่งเพียงห้าเมตรเท่านั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยมุ่งตรงไปยังจุดที่น้องหมาเนี่ยเขาส่งสัญญาณมาแหละว่าพบอะไรบางอย่าง และก็พบจริงๆครับมันมีอะไรบางอย่างเนี่ยลอยอยู่เหนือน้ำทีมประดาน้ำก็เลยลงไปสำรวจดู และสุดท้ายเขาก็พบว่า นี่คือศพของมนุษย์และก็คาดว่าน่าจะจมน้ำเสียชีวิตและพอผ่านเวลาไปเนาะร่างกายก็จะเหมือนลอยขึ้นมาครับตามธรรมชาติตามการย่อยสลายนั่นเอง การค้นพบครั้งนี้ทำให้เจ้าหน้าที่เชื่อว่านี่แหละคือร่างของพาโบที่พวกเขากำลังตามหากันอยู่ มีการส่งร่างไปตรวจสอบทางนิติวิทยาครับและสุดท้ายผลก็ออกมาว่าร่างนี้คือพาโบเซียร่าโมเรโนจริงๆด้วย และจากการชันสูตรพลิกศพก็เปิดเผยว่ามันไม่มีร่องรอยของบุคคลที่สามที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของเขา ดังนั้นแล้วทุกอย่างมันเกิดจากอุบัติเหตุอันโชคร้ายของตัวพาโบนั่นเองเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สันนิษฐานเหตุการณ์ในคืนนั้นครับว่าหลังจากที่พาโบเนี่ยแยกกับเพื่อนของเขาไปเขาคงพยายามเดินไปยังจุดที่สามารถเรียกรถแท็กซี่ได้หรือไม่ก็อาจจะลองเดินไปตามทางเพื่อให้ตัวเองเนี่ยส่างเมาขึ้น แต่ด้วยความที่เขาเนี่ยเมามากๆทำให้เขาเนี่ยเริ่มสับสนระหว่างทางกลับหอทำให้เขาเนี่ยเดินไปหลายจุดเลยนะเดินไปทั่วเมืองเลยก่อนที่สุดท้ายเนี่ยจะมาพลาดตกในแม่น้ำกัวเดียนา แม้ว่าจะทำใจเอาไว้แล้วครับแต่ต้องบอกว่าเหล่าสมาชิกในครอบครัวเพื่อนฝูงแล้วก็คนที่รักพาโบเนี่ยพอทราบข่าวนี้ก็หัวใจแตกสลายกันทุกคนเลยแต่พวกเขาก็ยังทำจดหมายผ่านสื่อเพื่อขอบคุณสำหรับการแสดงความรักและความสนับสนุนที่ได้รับจากผู้คนทุกภาคส่วนนะครับ ทางครอบครัวได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า การสูญเสียเป็นเรื่องที่น่าเศร้า แต่การค้นพบก็ทำให้พวกเขามั่นใจได้ว่าพาโบไม่ได้ถูกใครทำร้ายหรือสังหาร พวกเขายังอยากจะขอบคุณเหล่าบุคลากรทุกคนครับ ที่มีส่วนร่วมในการค้นหา โดยเฉพาะตำรวจแห่งชาติและเหล่าอาสาสมัครที่ทุ่มเทแล้วก็พยายามในการค้นหาอย่างเป็นมืออาชีพครับ และสุดท้ายเรื่องราวการหายตัวของเด็กหนุ่มคนนี้ก็จบลงด้วยความจริงที่น่าเศร้าอีกเช่นเคยนะครับ จากเรื่องราวนี้ครับเราจะเห็นได้เลยเนาะว่าเอาจริงๆแล้วสาเหตุมันก็เกิดจากอุบัติเหตุที่ไม่มีใครคาดคิดแล้วก็ไม่มีใครตั้งใจนั่นเองครับ ถ้าจะบอกว่าเรื่องราวนี้มีคนผิดหรือเปล่าเนี่ยเอาจริงๆพี่แฮมมองว่าไม่ได้มีใครผิดเลยนะครับกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น เพราะว่าจริงๆแล้วการที่เราจะออกไปแฮงเอาท์ไปสังสรรค์กับเพื่อนๆเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้เนาะกับทุกคนแล้วก็ถ้าเราไม่ได้ไปทำอะไรให้ใครเดือดร้อนทั้งตัวเราเองแล้วก็ผู้อื่นเนี่ยเอาจริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดบาปอะไร แต่อย่างไรก็ตามครับพี่แฮมก็เคยเตือนไปในหลายๆคลิปแล้วเนาะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดและควรมีอยู่ตลอดเลยก็คือเรื่องของสติครับไม่ใช่แค่เฉพาะตอนที่เราออกไปสังสรรค์ตอนที่เราเมาเนาะแต่ทุกๆโอกาสครับทุกๆขณะเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือสติของเรานั่นเองในวันที่เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะประคับประคองสติเราได้เช่นเราอาจจะไปดื่มเครื่องดื่มจนสังสรรค์จนมันเมาเนี่ยพี่แฮมแนะนำว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็อยากให้มีคนที่มีสติดีกว่าเรามากกว่าเราเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาดูแลเราครับเพราะว่าในสภาวะที่เรายังไม่สามารถดูแลตัวเองได้เนี่ยก็ไม่ต้องมั่นใจมากขนาดนั้นครับยังไงปลอดภัยไว้ก่อนเอาคนที่มีสติเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือเราก่อนน่าจะดีกว่านะครับยังไงน้องๆหนูๆหรือว่าพี่ๆก็ตามเนาะถ้าเกิดจะดื่มยังไงเนี่ยดื่มอย่างมีสตินะครับพี่แฮมไม่เคยห้ามนะบอกไม่เคยบอกว่าคนดื่มเป็นคนไม่ดีเป็นเรื่องไม่ดีอะไรขอแค่ว่าอย่าไปเดือดร้อนใครครับรวมถึงอย่าเดือดร้อนตัวเองด้วยยังไงนำเรื่องราวนี้มาเล่าเพราะว่าเป็นห่วงจริงๆนะครับสุดท้ายครับถ้าเกิดใครรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์เนาะกดแชร์พูดคุยคอมเมนต์กับพี่แฮมได้อาจจะเอาเรื่องราวหรือประสบการณ์ต่างๆเนี่ยมาบอกเล่าได้ครับมาบอกว่าเนี่ยเคยผ่านเรื่องราวแบบนี้เป็นอย่างไรเพื่อให้เป็นอุทาหรณ์กับคนอื่นๆได้เช่นเดียวกันหรือใครไม่ได้อยากจะพูดถึงคดีนี้ก็คุยเล่นเรื่องอื่นได้ครับอาจจะลองสั่งโรตีสายไหมของพี่แฮมเนี่ยพอชิมไปแล้วรสชาติเป็นยังไงอร่อยสมกับเป็นมิชลินไกด์หรือเปล่าเนี่ยก็นำมาเล่าให้พี่แฮมฟังได้เช่นเดียวกันพี่แฮมอยากให้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของครอบครัวของเราครับให้ทุกคนรู้สึกว่าเนี่ยพี่แฮมก็เป็นพี่ชายคนหนึ่งนะหรือว่าเป็นน้องชายคนหนึ่งเป็นลูกคนหนึ่งก็ได้นะครับบางคนก็เรียกพี่แฮมว่าเป็นลูกเลยก็ยินดีครับให้เรารู้สึกว่าเป็นครอบครัวอยากจะพูดคุยอะไรพูดคุยกันเลยครับขอให้เป็นสังคมที่สร้างสรรค์ลดความ toxic เนาะอย่างน้อยๆที่อื่น toxic มาที่อื่นแย่ๆมาขอให้สังคมตรงนี้เป็นสังคมดีๆของพวกเราทุกคนนะครับเพื่อนๆดูแลตัวเองดีๆครับสำหรับวันนี้พี่แฮมขอตัวไปกินโรตีสายไหมก่อนนะครับสวัสดีครับ